สวัสดีครับ ดักกุ้งครับ ที่บอกเก่านะครับ กุ้งไม้เก่าขออนุญาตเปิดแมสครับ ดักกุ้งที่ไม้เก่าเนี่ย เมื่อกี้ก็ทำสูตรเหยื่อมาแล้วครับ เอาแล้ว ถอดทุกเหยื่อตรงเจ้าอ่อนต่อต่อ ต่อกับกุ้ง วิธีการดักก็แบบนี้แหละครับ หลังแรกจะทีทางเอ้ย ลูกหลานมา ขอดักกุ้ง ไม้เก่าเนี่ยว่ามันมันเด้อ วิธีการดักดักให้ดู นะครับ ไป จม หลังต่อไปครับ นี่มัดเหยื่อไว้ตรงกลาง หลังที่โล่ง โอ้ ไปครับ มัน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 ไปหลังต่อไปครับนู่นจัดวางไว้มันมันมัน ฮึบนี่ ลึกไหมเนี่ยตรงนี้ ดู มันลอยอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะดักให้หมดก่อนครับ ดักให้หมดก่อนสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกคน นี่มาย้ำ มากู้กับดักกุ้งครับ กู้คอนโดกับกุ้ง เก็บกู้ ฝนตกทั้งคืนเลย ลื่น ตุปะตุเอ้ยอย่าทัดตุงจะได้มันเจ้าเจ้า เก็บกับกุ้งมานึก หลังแรกไปเลยครับ แอมล่อ อือฟังเสียง อู้ นี่ครับ หลังแรกก็มาแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน อย่ารวม นี่ มีแต่กุ้งเลยครับเนี่ย นี่ นี่ เด็ดอีกแล้วครับ วันนี้ตื่นสายครับ ไหนเสียง โอ้ไม่มีเสียง มีเสียงก็ได้เหมือนกันครับเนี่ยปูด้วยเนี่ย ได้ มันอยู่ในป่ารกเนี่ยป่าหญ้า ไปหลังต่อไปครับ ฟังเสียงฟังเสียง นี่กุ้ง ชัดไหม ชัดไหม เอฟ ซี ทุกคน ยิ่งกู้ยิ่งมันเลย เห็นติดดีขนาดนี้ ยิ่งกู้ยิ่งมันครับ สูตรนี้สูตรรวมครับ นี่ปลาด้วย ฟังเสียง โอ้ อย่างเด็ดอย่างเด็ดครับ กุ้งครับ ล้วนๆเลย นี่ เหมือนเดิมครับ เสียงอะไร อู้ เสียงกุ้งครับ เสียงกุ้งเสียงกุ้ง อู้โอ้ชอบไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนชอบไหม โอ้ ไปหลังต่อไปครับทั้งเย็นทั้งหนาว ฝนตก โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง นี่เขาเรียกว่ากุ้ง นี่ เยอะไหมครับ ไปหลังต่อไปครับ ไหน โอ้ เหมือนกันครับ ติดเหมือนกัน แต่ไม่เยอะครับเนี่ย ติดเหมือนกัน เห็นไหมครับ สูตรนี้ใส่ข้าวด้วย ข้าวใส่เป็ดใส่ไก่ใส่เหยื่อด้วย สูตรรวมครับสูตรนี้สูตรรวม ชอบไหมครับ ชอบไหมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณที่มารับชมให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ มัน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 